อ่ะครับเดี๋ยวลองมาติดตั้งโปรแกรม กันดูนะครับเราก็เริ่มด้วยการเข้าที่ Play Store หรือ App Market เก่านะครับ ผมลอง search โปรแกรมดูผมจะติดตั้ง Dolphin Browser ก็พิมพ์มานะครับ เดี๋ยวมันมีขึ้นมาแล้วเลือกเลย เดี๋ยวลองตัว เอช ดี เลยนะครับ Dolphin Browser ก็เลือกติดตั้ง Install นะครับ Accept and Download ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเริ่มติดตั้ง ก็ใช้เวลาไม่นานครับติดตั้งดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง ก็แสดงรายงานผลต่างๆว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วลองเปิดโปรแกรม Dolphin ดู นะครับก็เป็นเบราว์เซอร์ ใส่ค่าต่างๆนะครับ ผมขอ skip ก่อนเพื่อเข้าสู่การใช้งานเลย อ่า ก็ ค่อนข้างสวยงามดีทีเดียวแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าเว็บดูนะครับพิมพ์มาลอง search ดูเดี๋ยวขอลบของเก่าก่อน เข้า Google ดูสิ กูเกิล ดอท คอม มาเลยก็พิมพ์กดเข้าไปก็ แป๊บนึงเข้า ลองย้ายไปเว็บอื่น ลองไปดู Hotmail ดูนะครับ ก็การใช้งานก็ค่อนข้างไวครับไม่ช้า เดี๋ยวลองเข้าเว็บอื่นๆดู ลองไป eBay ดู ก็เดี๋ยวลองเข้าเว็บไทยดู ครับ เข้าหน้าแรกของสนุก ก็เป็นสนุกเวอร์ชัน mobile หัวข้อบันเทิง มีเรื่องราวต่างๆย่อขยาย ตัวหน้าเบราว์เซอร์ นะครับ ถอยออก แล้วกลับสู่หน้า home ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาติดตั้ง ซอฟต์แวร์ใช้ในการดูทีวีย้อนหลังนะครับเป็น TV Thailand กันดู ก็เข้าที่ Play Store เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ที่เราเข้าค้างไว้ออกก่อน ครับลอง search พิมพ์ทีวี ขึ้นมาแล้วเลือกเลย TV Thailand ครับก็ใช้ดูหนังไทยๆนี่นะครับย้อนหลังรายการโทรทัศน์ต่างๆนะครับข่าวหรือว่าสารคดีอย่างเช่นกบนอกกะลาอะไรแบบนี้นะครับ install เลย เจ้า i-note นี่ก็ทำงานได้ค่อนข้างไวนะครับ ไวดีทีเดียวแล้วก็ตอบสนองการใช้งานทั่วๆไปค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะครับผมชอบที่เขามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุ นะครับหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ แม้กระทั่ง GPRS แล้วก็ตัว GPS ด้วย นะครับ เราลองดูความรู้สารคดีกันเปิดโปรแกรม TV Thailand ขึ้นมานะครับอย่างเช่นลองเข้ากบนอกกะลา ดู นะครับ ดูหัวเรื่องเมื่อวันที่ สาม เออวันที่สองนะครับ มีมวยไทยไฟติ้ง ลองเข้าไปดู ก็จะถามว่าเปิดด้วยอะไรผมเปิดด้วย Dolphin ละกัน ก็รอโหลดโปรแกรมสักครู่หนึ่งนะครับมามาแล้ว กด play เลย อ่ะเบาเสียงหน่อย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศึกนอกกะลา
อ๋อก็ไวดีครับทำให้เราสามารถดูรายการทีวีย้อนหลังได้อ่ะเดี๋ยวผมลองถอยออกนะครับ ลองไปดูอันอื่นดูบ้าง นะครับลองเข้า TV Thailand ใหม่ ที่เราเพิ่งติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้เป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับเข้าใหม่ ทีนี้ลองดูอ่ะละครไทย อะไรนี่ลิขิตฟ้าชะตาดินช่องห้าแล้วกันครับลองเข้าดู ตอนที่สิบแปดแล้วกัน เข้าเป็น ช่วงซีนที่หนึ่งก่อน นะครับอ่ะลองเปิดดูด้วย Dolphin มาแล้ว ก็ดีนะครับทำให้เราสามารถดูรายการทีวีที่พลาดไปย้อนหลังหรือว่าละคร อ่าแล้วก็รายการข่าวต่างๆนะครับ โอเคนะเราก็ลองออกดู การใช้งานทั่วๆไปก็ตอบสนองได้ไวทีเดียวนะครับ ปิดเบราว์เซอร์ไป Exit Browser กลับสู่หน้า Home นะครับเดี๋ยวเราจะลองติดตั้งตัว Keyboard Thai กัน นะครับก็เข้าที่ Play Store เหมือนเดิม ก็ถอยออกก่อนนะครับลองเข้าไป search Keyboard มีไหม อ่ะลองหาใหม่ผมลืมผมต้องพิมพ์คำว่า ไทยด้วยเว้นวรรคทีหนึ่ง มาแล้ว Keyboard Thai อ่ะผมติดตั้งตัวนี้นะครับ ที เอส วี อ่ะ install accept and download ก็รอสักครู่หนึ่งก็จะเริ่มติดตั้งเหมือนเดิม เราก็จะเห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใช้งานต่างๆนี่ก็สามารถติดตั้งได้ค่อนข้างก็รวดเร็วดีนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแล้วก็ความสามารถของเครื่องด้วย กด Open ดูนะครับ ก็เราต้องทำการเซตค่าต่างๆก็ให้สิทธิ์การใช้งานเจ้า Keyboard Thai ตัวนี้ ก็เลือก โอเคกลับ Return กลับไป ข้อที่สองกลับไป Setup ต่อเลือกเป็น Keyboard Thai ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ มีวิสากำหนดขนาดหน้าจอตัวนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วก็เลือกนะครับ Apply เพื่อ save ค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ close ไป นะครับทีนี้ลองดูกด Search ใหม่ ก็จะเริ่มทำงานนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยผมชอบที่ หน้าตาค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็วาง layout ตรงกับแป้นพิมพ์ปกติ นะครับฟหกดเอกอาสวเนี่ยนะครับ ลองถอยไปต่อทีนี้ลองติดตั้งพวกเกมดูบ้าง เกมอะไรดี นะ Angry Bird ลองดูครับติดตั้ง Angry Bird เดี๋ยวลองเล่นเกมดูซิว่าเจ้า i-note นี่เป็นยังไงบ้างติดตั้งเลยนะครับ Access and Download เหมือนเดิม ก็รอพักหนึ่ง สิบสี่ เมกเนี่ย อันนี้ที่เน็ตที่ผมต่อนี่อยู่ก็เป็น WiFi พื้นฐานแล้วนะครับ ของ True สายโทรศัพท์นะครับ ก็ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เก้าสิบห้า มาดาวน์โหลดเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นกระบวนการติดตั้งนะครับ อ่าเรียบร้อยลองมาเล่นกัน กด Open เลย อ่าเป็นภาคใหม่แล้วว่าเรา ก็รอเวลา loading นิดนึงนะครับ กด play เลยครับทดลองเล่นดู Angry Bird อ่ะมาอย่างนี้แหละ เปิดเสียงหน่อย อืมครับ Angry Bird